ก็สบายดีทุกคนที่กำลังติดตามรับชมสองมืออาคาเนาะ จะสะดุมาดูธรรมะจะสะดุมาชาจุละเดี๋ยวใครละมึงครับมึงชาจุกี้เขาเขาอยู่นะ อีนังเนาะ อามือ บา เดียนะใครเนาะละนครรวมนะใคร โอ้ชาชาเนาะชาอยู่ได้สักมั้งโอ้ชาชาเนี่ยมั้ง โอ้เจ๋เจ๋ชาชาเนาะอันนี้นะ เห็นยุ่งมั่วเนี่ยสถานีละเกิดสถานีรถไฟละเกิดมาในอุดมไซมันจะนี่ นี่มื้อนี้บรรยากาศโคตรดีทุกคน เบิ่งดูงามงาม อยู่เฮือบนจาลอมาโอ้ยอีน่ะ
คน
นี่
ก็สิบพัน
อ่ะ ตอนนี้ก็ได้แล้วทุกคน ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย อ่าตอนนี้มือกะกำลังขึ้นรถไฟไปไปเวียงเนาะทุกคนสองปีเนาะเนาะ เท่าไหร่วะ ห้าแสน ห้าแสนกับสิบพัน คนละห้าแสนห้าสิบพันเนาะแล้วก็สองคนก็แล้วก็ตอนนี้ ตอนนี้ก็หนึ่งโมง หนึ่งโมงเช้าแล้วเจ้าหน่อยรถไฟจะมาสองโมงเนาะทุกคนเราเข้าไปในไปกับเขียนทางเนาะเอา ให้พระเจ้าตรวจตอนนี้เราอยู่สถานีรถรถไฟอุดมไซเนาะ อยู่อะหยอง อะหยองนีมัวเนาะรถไฟก็งาละอยู่อะ ที่มูเซเดี๋ยวอินเทเนาะ ก็บ่อ้วนนะดอยมาละเถียวดูดอยอะไรเนาะอะแม่มือเกินมือเกินเลยอีโหมานี่นะ อีน้อเนาะเวียนอะใครละมึงเวียนอะใครละ ที่จริงอะเนี่ยใครมึงงาบะละงาบะ อุมาเปจ้ะอุมาอุมาเปเลยเขาเจหัวมอ หนึ่งร้อยห้าสิบเตียงก็สั่งละไง อุมาอุมาเปได้ละงางาบะอุมาอุมานา งาบะเนาะงาบะညုကမကြောညာငါบะงาเบงายายปาเจ ညောဗီယာဗီယာအိုကြောလလာ ငါဘငါယာကြောလ อันพ่อว่ามื้อนี้มือไป ลงไปเวียงนะบ่แม่นเวียกอิหยังเนาะเพราะว่า เอื้อยเอื้อยมือเนาะเจ็บเนาะก็เลยผ่าตัดแดงก็เลย พากันลงไปเนาะลงไปหาเอื้อยเอื้อยอยู่พุ่นแหละอยู่เวียงก็ใกล้ก็อยู่เวียงนั่นแหละเราไปเฮ็ดเวียกอยู่สงกล้วยทุกคนแล้วก็ตอนนี้ก็ก็เกียนจะออกไปแล้วเนาะเอาไปกับเกียนท่าก่อน ไปทุกคน ถ่ายเลย เขา เขาที่ขวดเนาะ
เขาให้ถ่ายสิ
สองปีน เขาเขาจะกวดละเอียดเนาะ หลังจากนั้นเราเอาเครื่องไปวางไว้อันนี้เนาะ ไปวางป้ายอันนี้ มีคู่ไปเลยบ่ ให้เขากวด ตกลงมาโอเค ให้เขากวดละเอียดแล้วทุกคน ฮอดแล้วทุกคน เราไปไทยเครื่องซะนะ เคลื่อนมาฮอดแล้วเราไปนั่งถ่ายพุ่นเนาะไปนั่งถ่ายให้พระเจ้าประกาศแล้วจึงค่อยออกไป เนี่ย ฮะ
พุ่นพุ่นพุ่น
คนคนไหน
อันนี้แล้วก็
ไหน เออเนาะสถานีรถไฟอุดมไซเราคุยพอเด้ คนก็ ก็ธรรมดาเนาะบ่ได้หลายก็
ยังบ่มา
ยังบ่มาคือที่บอก จักโมงฮู้จะไปฮอดจักหน่อยสองโมง
สี่ห้าโมง
ห้าโมง เอาไปสองโมงเนาะจักหน่อยห้าตอนแลงพุ่นแหละทุกคนไปฮอด ตอนนี้ก็กำลังสิฮอดสองโมงแล้วเดี๋ยวมือจะไปห้องน้ำแป๊บนึง สองโมงเบียน่าไหลอ่ะบ่เนี่ย สองโมงเบียหมออ่ะ ตอนนี้ก็รถไฟกำลังสิฮอดแล้วเนาะ รถไฟมาฮอดแล้วท่านผู้ชม คนบ่หลายเนาะ ตู้สองคนหลายไป
รบกวนผู้โดยสารรอท่าก่อนนะเจ้า รอท่าผู้โดยสารลงรถก่อนเด้อ
ตอนนี้ก็ซอกที่นำเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน คน เต็มเลยหลายก็เถอะ เป็นน้ำม้วนอ่ะ พอกินมาม่าอยู่ ออกจาก อุดมไซไปแล้วทีนี้แต่น้อยตอนแลงห้าหกโมงห้าโมงไปที่บ่จะไปฮอด อืม
บอกลุงก่อน
ลุงยัง จะเฝ้า กินให้มันหมดก่อนซะ ฮ้อนว่ะ สาธุ กินนี่ก่อนกินมาม่าก่อนเลย เอามาแต่เมื่อกี้พุ่นยังบ่ทันกินหมดเด้อ อืม
กินหมี่อยู่เทิงรถไฟก็แซ่บคือกันเด้อนี่นะ
มีกิน
ตอนนี้มือก็กินหมี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วล้างมือเนาะแล้วก็สิรีวิวห้องน้ำรถไฟเนาะให้ทุกคนเบิ่ง แล้วก็นี่ก็แม่นอันล้างมือเนาะ
ล้างมือเนาะ เพื่อตู้สามมันเนี่ย 我去开着。错苗呢，错比较样，这个唱也个唱记录要弄错苗刚你叫。รถไฟลงห้องน้ำเนี่ยว่ะ
นี่ก็คือห้องน้ำในรถไฟทุกคน
อันนี้ก็ดูน่าให้ยาว
ผู้ชื่อก็อังล่ะ เขาเจ้ามาขายเครื่องดื่มเนาะของขนมของเอยหยังแหละ
ในมีคนมาขายของ แซนกล้วย กล้วยเท่าไหร่นี่
ห้าสิบหก
ห้าสิบหกพัน เอาอะ เอาเราบ่เอา เอาน้ำไหม
น้ำ
เอา เอาน้ำไหมยังสัก
อันขนมอันนี้เท่าไหร่ก็
ห้าสิบพัน
เอาน้ำนี่ โอ้เสีย
สลิง
โอชิ
เอาสิก็ได้
โอชิซาแปด
สองแปดพันทุกคน
หมดเนาะ บ่ได้
โอน บ่มีสัญญาณโอน
เออเงินจีนก็เอาว่ะ
เอาสิ มันจีนเอาบ่
เอา
มันอยู่
พอดีสิบอยู่
บ่มีเงินกีบเนาะเอา เอาเงินหยวนจ่าย เท่าไหร่นี่
ห้าสิบหก ซาหยวน
สาวหยวน
อ้ายเคยมีใบน้อยอยู่ไหม พอดีเป็นเท่าไหร่ก็
สาวหยวน เอาเงินเงินกินใจให้เขาเนาะสาวหยวน ฮะ
อันนี้เศร้าอยู่ไหมอันนี้
ขอบใจเด้
ทั้งหมด
อ
นี่นะ
แม่น สิบหยวน สาวแปดพัน
ขอบใจเด้อ สวัสดีซื้ออย่างบ่
ใจเด้อ
ไปแล้วไปพุ่นแล้วมันก็ได้ใครดีเลยทุกคน มากิน ก็ได้ สาวหยวน
เศร้ายวน
ห้าห้าสิบแปด
ห้าสิบ
ห้าสิบแปดพันกีบ
สิบเอ็ด
ห้าสิบแปดพันกีบ นี่สาวแปดพัน
เอากินอ่ะ
ไหม
ก็ควร
ตอนนี้จอกสัวขาวเนาะก็เจ้าว่า มีรถไฟ คันหนึ่งมาหั่นแล้วก็เลยเขาจอดชั่วคราวเนาะ ที่จอดใส่บ่จอดจอดอยู่อุโมงค์ รถไฟวันไหนเอารถไฟ ดับเบิล ดับเบิลอะไรนะโยม ที่คันที่คันเลี้ยที่คันอย่างที่คันเลี้ยอยู่คันอยู่คันมีเลยใช้แต่อีมออะไรนะโยมเนี่ยสองที่ สองที่สามที่เบี้ย ไม่เอื้อนสิลูกก็ไม่เอื้อนสิ
크면 내가 크마 นี่มันคืองานที่ทำเบียด้วยมันปะด้วยออกไปแล้วทุกคนออกไปแล้ว แม่น สักไฟก่อนไฟจีเบิดแล้วทุกคน มันจะใส่ไอ้จังเนาะโทรศัพท์มันจะจะสร้างเนาะ บอนเสียบไฟก็แม่นบอนที่เฮานั่งเนาะกล้องอยู่กล้องบอนเฮานั่งนี่แหละ
Please do not get off or walk around for passengers who have not arrived at the station, so as to avoid delaying your trip. Thank you for your cooperation. We are now arriving at Luang Prabang Station.
ບັນດາທ່ານຍິງແລະທ່ານຊາຍ ພວກເຮົາໃກ້ຈະເຖິງສະຖານີຫຼວງພະບາງ ສຳລັບຜູ້ໂດຍສານທີ່ຈະລົງລົດ ກະລຸນາແມ່ນໃຊ້ສຳລັບຜູ້ໂດຍສານທີ່ຈະຂຶ້ນລົດ
ตอนนี้ก็ฮอดหลวงพระบางแล้วเนาะ
ເນື່ອງຈາກ ການ ຈອດລົດ ຢູ່ ສະຖານີມີເວລາທີ່ສັ້ນ ຖ້າຍັງ
ช่วงไรนักท่องเที่ยวก็จะ
Delaying your trip. Thank you for your cooperation.
จะออกอยู่นี่หมดเนาะส่วนหลายก็ คนต่าง ประเทศเขาจะออกอยู่นี่หมดแหละ
We are now arriving at Luang Prabang Station.
ให้เกียมเลย บ่เห็น คนบ่หลายบ่เนาะ ในเมื่อกี้เต็มเลยนี่ออกหมดแล้ว แล้วก็เดินเข้ามาเลยบัดนี้
ບັນດາທ່ านหญิงและท่านชาย ขบวนรถไฟใกล้จะถึงสถานีปลายทาง สถานีนครหลวงเวียงจันทน์ กรุณาปรับตั่งนั่งให้อยู่ท่าซื่อตรง เก็บเมี้ยนโต๊ะพับวางเครื่องและผ้ากั้งให้อยู่สภาพเดิม เมื่อขบวนรถไฟไปถึงสถานี
And curtains to original position.
ตอนนี้ก็มาฮอด
Please get off the train in order after the train arrives.
นครหลวง แล้วทุกคน ก็สิฮอดนครหลวงแล้ว
To avoid falling, please pay attention to the gap between the train and the platform.
หิวข้าว
หืม
Thank you for choosing China Laos Railway.
หิวข้าว
We look forward to seeing you again on our next trip.
ฮอดแล้วฮอดแล้วใกล้สิฮอดแล้วทุกคนจอกแล้วทุกคนตอนนี้ก็โจฮอด
ท่านผู้โดยสารเชิญทราบปัจจุบันพวกเราได้มาฮอดสถานีนครหลวงเวียงจันทน์
นครหลวงแล้วทุกคน
ขอให้ทุกท่านระมัดระวังขณะที่ก้าวลงจากรถ
ตอนนี้ก็จะออกจากรถไฟแล้วทุกคนฮอดนครหลวงแล้วสองคนออกไปที่เนาะเอ้ยฮอดแล้วทุกคนสอนสอนสอนแล้วใช่ป่ะเบิ่งนู้นสองคนอยู่ใส่ฮะแห่นครหลวงคือมันนี่ห้าโมงจะโมงอ่ะเบิ่งห้าโมงยังมันสิบ่ซอบุญเออล่ะ
เออ 错苗去，爷爷几多咯，啊，几多几我都下去，我反毛去求你。เดี๋ยวเฮาซอกหาพี่น้องเฮาก่อนเนาะมาสามพ่อลูกเขาเจ้าไปส่งกล้วยหั่นที่เฮามานำกัน คนไทบ้านเดียวกันเนาะ
ให้เขาถ่ายรูปทุกคน
กระเป๋าเขาเจ้ามือจากซอยเขาสิส่งกระเป๋าขึ้น
ปีโอ้ทั้งสองค่อยได้เราจะไปไสต่อนี่นี่ไปห้องหมอหรือว่าไปน้องบังพักเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อนเนาะเราออกจากสถานีรถไฟก่อน
กระเป๋าก็น่าไม่รู้ไป
ให้ไหมเนาะ
那
ได้ยินให้เมื่อกี้
那咱们怎么的？那咱们
ตอนมานี่เอานมใส่เด้อให้เพิ่นกิน
哦姐，不去那药嘛药呢？你把那个咋个个咋的啊？นครหลวงเลยสถานีรถไฟให้กูเอาอยู่ไงอ๋อแล้วนี่พอดูเคยมาเนี่ยแล้วนี่พอดูนะจอมาพอหลากันเนี่ยเขาใหญ่ยังอ่ะ หมอลอยห้าสิบเตียงว่ายังล่ะงาบะกูซองจอ นู่มากันยังให้กูเกินเนี่ย พอหลากันเนี่ยงามึงเขาใหญ่ยังล่ะ เขาใหญ่ห้องหมอลอยห้าสิบเตียงว่ายัง นู่กูซองเกินน่ะจังเลย ไอ้บอกมาเนี่ยเนาะจงอ่ะเนี่ยยุ่งมายุ่งยุ่งไง อ่ะจิโลจีน่ะอียะ นี่หอม ไปไปใช่ไปห้องหมอเนี่ยแม่แม่สองคน จากนี้ไปไปฮอดอยู่ห้องหมอร้อยห้าสิบเตียงเนาะทุกคนเอาเพราะว่าเฮา ป่าไม้เฮา มามาห้องหมอเนาะมาห้องหมอ ตอนนี้มือก็ขึ้นรถตู้แล้วเนาะ จากนี้ไป ห้องหมอร้อยห้าสิบเตียงเนาะบ่ฮู้ว่าราคาเท่าไหร่เนาะยังบ่ได้ถามเบิ่งเอาเข้ารถตู้เลย ที่ออกไปแล้วทุกคนตอนนี้ก็ ไกลบ่ ไปก่อนทุกคน
ไปใส่
ไปห้องหมอร้อยห้าสิบเตียง
ไกลเติบ
ฮอดบ่ชั่วโมงนึง
อิงตามคันบ่รถรถบ่ติดก็บ่ฮอด คันรถติดหลายรถหลายแล้วมันก็จะว่าอยู่เลย
ไอ้ว่าถ้ารถติดเนาะอาจฮอดชั่วโมงไปหรือว่าชั่วโมงนึงเนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดห้องหมอมิตรภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน นี่หกโมงยังเนาะก็มาฮอดเนาะ นี่เอื้อย เอื้อยมือเนาะนี่เอื้อยมือมันเจ็บนี่เจ็บมดลูกอักเสบก็เลย มายกมดลูกเนาะทุกคนว่าเดี๋ยวจะไปถามเบิ่งว่าเจ็บสิเป็นจังไดเนาะ ตอนนี้เราสิเข้าไปในแล้วไปกวดเบิ่งว่า อาการเป็นแนวใดเนาะ ยุ่งมือคือให้แกฮอดเจห้องหมอ ที่ย่างอ่ะงะสิเตียงก็สั่งก็ยอมมาอยู่ให้ ยุ่งมือคืออจี โฮมุบยาหมอให้ก็สั่งคือเนี่ยโฮมุบยาหมอ เนี่ยงายอยู่งายอยู่อ่ะ nhua na mẹ không
นั่นเนี่ย
งายอยู่อ่ะอุมาเขาเจ อุมาซาจัวนะซาจัวnhua à giang lên mình cố khơi mà mà là uê mà này nhua à giang em này mà nhua ตอนนี้มือกระทา ทาเอ่ยออกมาเนาะทาข้างหลังนี่แหละ
ห้องผ่าตัด
ทาตอนหน้าห้องผ่าตัดเนาะ เอ่ยเข้าไปก็เกือบฮอด
สี่ชั่วโมง
สี่ชั่วโมงแล้วทุกคน ยังบ่ออกมาเทื่อจน
หิวข้าว
จนอยากกินข้าวเลยนี่
นี่ก็แม่นบรรยากาศข้างนอกเนาะโรงหมอร้อยห้าสิบเตียง นี่มีห้างกาแฟหันเฮาซื้อมานำดึงแถวนี้เนาะ ในในระหว่างที่เฮา รอท่าที่อันคนไข้ยังบ่ทันออกมาเทื่อเนาะ เอ้ยนี่แหละห้องผ่าตัดเนาะเอ้ยเข้าไปห้องนี้แหละ
เขาเจ้าเอิ้นเนาะทุกคน
ถ่าย
ไว้ไทย
อืม เมื่อกี้เป็นหนาวหนาวค่ะ
หาก็ฮู้จากหาก็รู้สึกตัวนี่เอ่ยทุกคน ปลอดภัยแล้วปลอดภัยทุกคน
เออประตูพยัน คือยังนอนแก่
อันนี้ปลาดูยัง นี่มันเนื้อเมีย เอ้ยรู้สึกตัวแล้วเนาะตอนนี้ทุกคน
ปลอดภัยแล้ว
ปลอดภัยทุกคนปลอดภัย
ตอนนี้กะหมอเขาเจ้าพาเอ้ยไปพักผ่อนห้องที่น้อง เอ้ยแม่นผ่าตัดยกมดลูกลงทุกคน ออกมาอย่างปลอดภัยดี จากนี้ไปก็คือบ่ได้เจ็บบ่ได้เป็นอีหยังต่อไปแล้วเนาะ เพราะว่าเฮายกมดลูกออกเลยนี่เพราะว่าเราเจ็บมา สี่ห้า ปีแล้วเจ็บมดลูกนี่นะ เดี๋ยวเฮาตั้งไปเขาเนาะเฮาจะได้นอนห้องใด ก่อนจะได้ผ่าตัดอันนี้ก็โอ้บ่แม่นของง่ายทุกคน เอองาบาหาเนาะไอ้ซาจวนาลอซาจวนาเงเนี่ยไอ้ซาจวบาเจเนี่ยอีนาละกินเนี่ยที่นักกอมพะยาดูที่กินเนี่ยบาเจยี่เกิด
เราแปลว่าเป็นหัวเด็กนั่นแหละเรื่องเด็กเราเนี่ยแหละจะใส่เขาเนาะ